มึงรถเรือส้นตีนสุดละที ไอ้เหี้ยกูเล็งฝั่งซ้ายเหี้ยหักเรือข้าไปขวายิงทางไหนวะ
<laughs> กัปตันดี
พร้อมยัง
กูดิกูงงแดกเลย
พร้อมยัง
นี่หาเรือศัตรูให้เจอกันกูเล็งมาแล้วเนี่ย
Load the starboard side, you swabs!
เล็งกับขวาเลยนะ
พร้อมหรือยัง
ใช่
หน้าเรานี่หว่า
มันมาแล้วจีซัน
ตีคู่เลยเพื่อนตีคู่
มึงอย่าหักเรือโลบไอ้เหี้ยกูยิงไม่ได้
กัปตันตีคู่กัปตันตีคู่พร้อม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 
ตีคู่เอาเอาบอสเอาเออเออเอ
ใส่แล้วเออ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 
อืม
อ
เออเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงโหลดลูกก่อนเพื่อนโหลดลูกกลับซ้ายว่างกลับซ้ายว่าง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
กลับซ้ายได้นะ
กูจะกูจะตายห่ากูจะตายห่าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโหลดอยู่เพื่อนโหลดอยู่โหลดอยู่กูไม่ว่างโหลดอยู่
ชิบหายแล้ว ปั๊บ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 
โหลดอยู่โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยเรือจนเรือจนเรือจน
มึงชนทำเหี้ยอะไร
ชนเรือชนเรือเย็ด
มึงชนทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยล่วงล่วงหมดล่วงล่วง
เออยิงเลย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  เฮ้ยเรือรั่ว
นี
ฮัลโหลฮัลโหล
่
อันโลพ่อมึงอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยมันบุกขึ้นเรือมา
ไหน
อุ้ย
จี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
สัตว์
ยิงยิงยิง
โดนจ่อยิง
ฟัน
เออ
ฟัน
มันขึ้นเรือมามันอโลอโล
I love you my กัปตัน
I love you แม่กัปตัน
ย่าย่าย่าแมส
กัปตันกูตายเลยวะ เฮ้ยมันขึ้นเรือ ไอ้ซ่อมเรือกับเพื่อนอุ้ยโดนยิง
เฉาก๊วยอยู่ไหนวะ
ฮะ
ฮะ
เฉาก๊วยพ่อมึงไอ้สัตว์
กูไม่ได้ขายเฉาก๊วย
เด็กเฮียหรือเสียงผู้หญิงวะ
ไอ้ชื่อเฉาก๊วยวะเหี้ยมึงคุณ
ไอ้พวกเปรตปกป้องเรือไว้
เฮ้ยเหี้ยกูโดนยิง
อ๋อกด
จีสัส
กด B มันเป็นนั่นหรอวะไม่รวม
มึงช่วยกูป่าเรือ
ไอ้เหี้ยเรือร่วมไอ้ตัดเรือรั่ว
เฮ้ย เฉาก๊วยพูดเหรอเฉาก๊วย
ไม่ได้ไม่ใช่เฉาก๊วยไม่ใช่
ก๊วยพ่อมึง
ใครใครนี่ใครไหนวะ
เรื่องของกู
เรือจมแล้ว
เฮีย
เรือหาย
ขอขึ้นด้วย อ่า
เรือ เรือจม
ไหนมึงอะไรเนี่ย
ขึ้นเรือด้วยเรือจมแล้ว
แกเป็นใคร
เรือมาแล้วเรือเล
แกเป็นใคร
ย
เสียงเด็กก็สิ
แกเป็นใครไปด้วยไปด้วย
ไปด้วย
กู respawn ดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปด้วยไปด้วย
รีมารีมาเรือเรือเรือจอดรอแล้วเรือจอดรอแล้ว
กู respawn แล้ว
คุณลีสปา
รีรีกดอาค้างเลยเธอ
มันขึ้นยังไงอะ
แกแล้วแกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
มึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
ไอ้เหี้ยผู้หญิงเหรอวะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ก็ผู้หญิงนี่หมวด
เด็กอะผู้หญิงออกเด็กๆหน่อยอะ
ไม่เด็กหรอก
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงก่อน
ไอ้เหี้ย reload เพื่อน <laughs> แกเป็นใคร เสียงน่ารักซะด้วย
เอาแล้ว
โอ้หมวด
เอาละเสร็จ
หมวดจะล่ออย่างเดียวเลย
แก เราขอไปด้วยเรือนั้นน่
ไอ้เทส
เรือไหน
ะเราไปขึ้นเรือไม่ได
เรือไหน
้ เรือนั้นน่ะ
จอดอยู่ท่าครับ
ลำไหนวะ
ไอ้เทสมึงมึงมึงฝึกสะพายดิ
หวยแล้วกู stream profile เลยเพื่อนกูไป
ฮะ
stream profile
สะพายไม่มีเหรอ
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่มี
มันเล่นไงวะ
หมดแล้วเหรอ
นี่อ่ะมึงเห็นไหมเนี่ยกล่องเปล่าแล้วเนี่ย อันนี้จะหมดแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่แน่กูไปแล้วเพื่อนกู add เพื่อนแล้ว
ไอ้หมวด
กูไม่ว่าง add เพื่อนเดี๋ยว stream profile แล้วล่ะ
หมวดจะมุ่งอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อน
เธอ
เอาเกตเอพีเอสไม่ไม่เพิ่มมา
หมดเหรอวะ
หมดเนี่ยกล่องเนี้ยหมดเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยมันมันมีคลังอยู่อ่ะมันเติมยังไงวะ
ว่าไม่รู้มันต้อง
นี่ไงนี่ไงพวกหิ้วหิ้วกล่องมาเติมอยู่นี่ไงกล่องสะพายอยู่นี่
อ๋อ กล่องนี้อ๋อ
โอ้ไอ้แม่เย็ด
อ๋ออ๋อเก็ตแล้ว
กูเนี่ยคนเติมก็กูเนี่ยคนเติม
ไอสัตว์ ยิงกูอ่ะอ๋อไอ้เหี้ย
ไปตายแล้วล่ะ
เติมสะพายเรียบร้อยเธอเอาเอากล่องไล่เติมเลย
ไปตาย ใครใครตายแล้วเมื่อกี้
แกเป็นใคร
กูยิงกัปตันเรือ
เป็นเด็กใหม่งงมาก
เอาละพวกเป็ดพร้อมหรือยังฉันจะพาพวกแก
เอาละพวกเป็ดพร้อมหรือยังฉันจะพา
งงเหมือน
ไปมัน
พวกแก
กัน
กันเอาละเวท
ไปมันเอาละ
พร้อมแล้ว
เพิ่งเล่นวันนี้เอง
เล่นยังไงมันเล่นยังไง
ใส่กระสุนไปที่กราบขวา
เพิ่งเล่นเมื่อสิบนาทีที่แล้วเอง
เล่นอย่างนั้นไรเปรตเอ้ยแกจะถามเยอะ
ไม่เกต้องกด B กด
กูกูออก
B กด B กด B ไมค์เรือเรากด B คือไมค์คือส่วนรวมเลย กด B กด
เหรอ
B ตัว B
กูกูออกเกม
เอาละพวกเปรตทั้งหลาย
เอาละพวกเป็ดทั้งหลาย
ฉันจะพาพวกแกไปมันกันเอาละ
พาพวกแกไปมันกันเอาละ
เฮ้ย
เตรียมกระสุน
เตรียมกระสุน
กลับขวา
ไปที่กราบ
ไปกราบ
กลับขวา
ขวา
ขวา
เพื่อนกลับขวายิงยิงยิง
ล่อมันเร็วจีสัส
ล่อมันเร็วที่
เฮ้ยเรือรั่วเรือรั่ว
เก็ตมึงขับเรือดีๆ
เรือรั่ว
ซ่อมเรือสิพวกเปรตเปรตพวก
ซ่อมเรือสิพวก
มึงขับเรือที่อะไรมึงเนี่ยไอ้เก็ต
ขี้เกียจทั้งหลาย ท้าเราแล้วแล้ว
กูโกงเราอยู่
มึงเลิกพูดดิ มึงเลิกพูดก่อนดิมึงขับเรือดีๆดิไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
เร็วๆสิพวกเปรตบรรจุกระสุน
ไอสัตว์เรือจมเพื่อน จมจมจม เรือจะจมเพื่อน
กูบรรจุแล้วแต่มึงขับเรือเหี้ยอะไรมึง
เฮ้ยทำไมค้างวะ อ้าวจบแล้ว
เซิร์ฟหลุดแล้วเนี่ย
ยัง
เกมจบแล้ว
ยัง ยังไม่จบ
ยัง แต่เกมค้างว่ะ
ไอ้เน็ตเป็นไรวะ
เซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้าง
นี่เชี่ยออกเกมกูออกไปเล่นสักคำดีกว่าไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยเสียดายตังค์เก้าบาทกูยิ่งหายเลยไอ้เหี้ย
refund ได้ไหมเสียดายตังค์ดิ
ไม่ทำไมเกมค้างวะ
เซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้างเพื่อน
มันหลุดเซิร์ฟมันล่มเนี่ย
เซิร์ฟล่ม
เหี้ย
นี่กูออกไปเล่นสัก
มึงเล่นสักคำเมียกูเล่นไม่ได้
Lost to connect เพื่อน to server
แล้วแต่ไม่เกี่ยวกู
กระจอกไอ้เหี้ย
แกเป็นใคร
ไอ้เหี้ยเก้าบาทกูเสียดายชิบ